งานฝีมือดังกล่าวจนวัสดุที่ใช้ในการสร้างไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยในราชวงศ์ถังทั้งหมด ช่างน่าเสียดายยิ่งนัก ถ้าหากได้วิธีการสร้างเจ้าสิ่งนี้ ตระกูลจินของเราก็จะมีวิธีหาเงินอีกหนึ่งทางนะขอรับ พอได้แล้ว ตระกูลจินของเราทำการค้าขายไม่ควรใช้วิธีสกปรกเพื่อได้สิ่งที่ต้องการหรอกนะ ยิ่งไปกว่านั้นแม่นางผู้นั้นเฉลียวฉลาดคงระวังตั้งแต่เริ่มแล้ว เกรงว่าต่อไปพวกเราคงไม่มีโอกาสได้พบเห็นสองคนนั้นที่เมืองจิ่งหยางอีก ท่านหมอเวียงกล่าวว่าท่านต้องอยู่โรงหมออย่างน้อยอีก3 วัน ซึ่งภายในครึ่งปีนี้ท่านไม่สามารถทำงานหนักได้อีกเจ้าค่ะ แล้วพวกเราจะหาเงินจากที่ไหนล่ะเจ้าคะ ท่านแม่เป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ ยืมเงินได้หรือไม่ ยืมเงินอะไรกันภรรยา นี่เจ้าไปหาอาจารย์หลี่มางั้นหรือ หรือว่าเจ้าคิดให้เจ้าหกแต่งงานเข้าตระกูลเขา ตาเฒ่าใจเย็นๆก่อน อย่าไปฟังเจ้าพวกนั้นพูดเรื่องไร้สาระ พวกข้าไม่ได้ไปบ้านอาจารย์หลี่เพื่อยืมเงินหรอกนะ ท่านวางใจเถอะ ค่ารักษาพยาบาลได้รับมาแล้ว แต่ไม่ใช่เงินที่ยืมมาหรอกนะ หากพูดถึงเรื่องทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณเป่าเอ๋อของพวกเรา เป่าเอ๋อได้ช่วยชีวิตชายชราผู้หนึ่งซึ่งเกือบถูกม้าที่กำลังตกใจชนบนท้องถนน คิดไม่ถึงเลยว่าชายผู้นั้นคือหนึ่งในอาวุโสตระกูลจิน เมื่อเขาได้ยินเกี่ยวกับความยากลำบากที่ครอบครัวของเราเผชิญ ผู้อาวุโสท่านนั้นก็ได้มอบเงินให้เป่าเอ๋อ200 ตำลึงโดยทันที เป่าเอ๋อเด็กคนนี้ช่างกตัญญูยิ่งนัก นางนำเงินทั้งหมดมามอบให้ข้า ตาเฒ่าและพวกเจ้าคนอื่นๆ สามารถรักษาตัวได้อย่างสบายใจแล้วนะ
ข้อแก้ตัวที่เพิ่งคิดได้มาเมื่อกี้นี้เป็นเท็จทั้งหมด คงไม่โดนจับได้หรอกใช่ไหม
เรื่องจริงงั้นหรือ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้พบกับปาฏิหาริย์เช่นนี้ ตระกูลจิน หรือว่าตระกูลจินที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองจินหยางของพวกเรา ตระกูลนั้นเหรอ เป็นตระกูลพ่อค้าที่ทำธุรกิจกับราชวงศ์ แล้วก็ยังมีคนบางคนในตระกูลที่เข้ารับราชการระดับสูง ใช่ตระกูลเดียวกันกับที่ข้าพูดหรือไม่
เชื่อกันจริงๆด้วยแฮะ
เป่าเอ๋อเป็นวีรสตรีในตระกูลเรา สำหรับเงินที่เหลืออีก50 ตำลึง เธอยังตั้งใจนำไปซื้อยาบำรุงร่างกายให้แก่พวกเจ้า เพราะฉะนั้นพวกเจ้าทุกคนจงจดจำความดีของนางครั้งนี้ให้ขึ้นใจ
ดีเหลือเกิน ไม่ต้องขายที่ดินแล้ว
มีขนมตกลงมาจากฟ้า เรื่องดีๆแบบนี้มีจริงงั้นรึ ภรรยา ข้าถามเจ้าหน่อย ค่าบุญกุศลบวก60
เยี่ยมมาก ช่วยชีวิตคนในตระกูลฟู่สองสามคน บวกกับค่าบุญกุศลที่สะสมได้มาก่อนหน้านี้ รวมทั้งสิ้นมี200กว่าแต้มแล้ว
ข้าไร้หนทางจริงๆ อะไรนะ วังเซียนชิ้นนั้นเป็นสัญลักษณ์แสดงสถานภาพของเป่าเอ๋อ นำไปขายได้อย่างไรกัน
ท่านพ่อไม่เป็นไรหรอกเจ้าค่ะ หากวังเซียนสามารถช่วยท่านและพวกพี่ๆได้ นี่ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลเช่นกันเจ้าค่ะ ท่านเซียนไม่มีทางตำหนิอย่างแน่นอนเจ้าค่ะ ส่วนตั๋วเงินที่เหลือข้ากลัวว่าจะหายก็เลยใช้เวทปกปิดที่ท่านเซียนซ่อนไว้เจ้าค่ะ รอให้ถึงบ้านก่อนข้าจะมอบให้ท่านพ่อเก็บรักษานะเจ้าค่ะ
เฮ้อ ไม่ต้องหรอก นั่นคือเงินของเจ้าที่เจ้าขายวังเซียน พ่อก็รู้สึกผิดมากพอแล้ว เจ้าเก็บรักษาเองเถอะ ภายภาคหน้าสามารถใช้เป็นสินสอดทองหมั้นในอนาคตได้ เจ้าจะได้ยืดตัวตรงได้อย่างสง่าผ่าเผย
ขอบคุณเจ้าค่ะท่านพ่อ เออใช่ มีเรื่องหนึ่งที่ข้าอยากจะหารือกับท่านพ่อท่านแม่มาโดยตลอดเจ้าค่ะ ตอนนี้มีเงินจำนวนหนึ่งแล้ว ข้าอยากไปจวนท่านผู้ว่าเพื่อยกเลิกสถานะทาสให้กับเจ้าเด็กใบ้นั่นเจ้าค่ะ
เจ้าเด็กคนนี้คิดตื้นเกินไปแล้ว พวกเราเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดา อีกทั้งไม่มีช่องทางหรือพื้นเพใหญ่โต จะยกเลิกสถานะทาสแล้วยังต้องจ่ายเงินซื้อสถานะให้แก่มันอีก เกรงว่าต้องใช้เงินหลายร้อยตำลึงเลยนะ
ท่านแม่ เป็นพวกเราที่ทำผิดตั้งแต่แรกนะเจ้าคะ ดังนั้นข้าเลยตัดสินใจว่าไม่ว่าอย่างไรก็ต้องมอบอิสระให้แก่เจ้าเด็กนั่นให้ได้เจ้าค่ะ
แต่ว่า พอได้แล้ว ในเมื่อเป่าเอ๋ออยากทำก็ปล่อยนางทำไปเถอะ ผ่านไปสักระยะหนึ่ง รอให้ข้าใกล้หายดีก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปจวนผู้ว่าและจัดการเรื่องนั้นให้เสร็จเรียบร้อย พวกเจ้ากลับบ้านไปก่อนเถอะ
ขอบพระคุณเจ้าค่ะท่านพ่อท่านแม่ เป็นเวลานานแล้วที่ข้าไม่ได้กินซาลาเปาเนื้อที่รสชาติอร่อยเช่นนี้
นั่นคือซาลาเปาเนื้อลูกละ2 อีแปะ แพงขนาดนั้นพวกเราจะทานทุกวันได้ยังไงกัน ชีเป่า หากเจ้าชอบเจ้าเด็กใบ้นั่นจริงๆ ก็ให้มันแต่งเข้าตระกูลเรา แล้วการที่เจ้าจะไปยกเลิกสถานะทาสให้แก่มัน ไม่กลัวมันหนีงั้นรึ
ถ้าหนีก็ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ ในสถานการณ์แบบนั้นไม่หนีก็ไม่ใช่คนแล้วเจ้าค่ะ ช่วยด้วยท่านย่านายหญิงช่วยข้าด้วย อาสามกับอาห้าจะขายข้าเจ้าค่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ พวกเจ้าทั้งสองคนคิดจะทำอะไรฮะ คำพูดก่อนที่แม่จะจากไป พวกเจ้าทำเป็นหูทวนลมสินะ คิดจะขายลูกหลานในตระกูล พวกเจ้าช่างกล้าเหลือเกิน ท่านแม่ พวกเราไม่ได้คิดจะขายเสียหน่อยขอรับ หลี่ฮวามันพูดไร้สาระ ที่พวกเราวิ่งตามนางเพราะนางขโมยเงินในบ้านไปขอรับ
ท่านย่าข้าไม่ได้ขโมยเงินนะเจ้าค่ะข้าไม่ได้ทำ อาสามกับอาห้าทำเช่นนี้เนื่องจากไอ้ใบ้มันหนีเข้าไปในเขาจีเยา พวกเขาจับเจ้าเด็กใบ้นั้นไม่ทันเลยคิดจะขายข้าเจ้าค่ะ
เจ้าพูดว่าอะไรนะ
นายหญิงข้าไม่ได้โกหกนะเจ้าคะไม่นานมานี้หลังจากที่พวกท่านออกไป อาสามกับอาห้าก็คิดจะจับเจ้าเด็กใบ้นั่นเจ้าค่ะ แต่ใครจะไปรู้ล่ะคะว่าเจ้าใบ้นั่นจะหนีเข้าไปในเขาจีเยาอย่างไม่ลังเลเช่นนั้น ซึ่งตอนนี้ไม่อาจรู้ได้เลยว่ามันยังมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้ว
นางเด็กสารเลวหุบปากไปซะ พูดจาอะไรไร้สาระนัก ทำไมข้าต้องให้กำเนิดคนที่ไร้ความสามารถอย่างพวกเจ้าทั้งสองคนด้วย ท่านแม่หยุดตีเถอะขอรับ เป็นความคิดของเจ้าห้า เป่าเอ๋อเจ้าจะไปที่ใดกัน เขาจีเย้าเต็มไปด้วยอันตราย เจ้าไม่ควรไปที่นั่นนะ
ข้ารู้เจ้าค่ะท่านแม่ ตอนนี้ข้ารู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย ขอไปพักก่อนนะเจ้าคะ ระบบ ค่าบุญกุศล200แต้ม แลกกับยาแข่งขันและวิชาระฆังคอคุ้มกาย เราต้องหาเขาให้พบ